สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะออกมานาคือเก่า ฝนตกพี่น้อง ไปทางใดก็ยาก ลิงลิงนั่นกั้งไว้จ้องนะลูก เจ้าสิไปทางใดมื้อนี้ หือ เจ้าสิไปไสสะกั้งจ้อง แม่ให้เมือเถียงได้สะ อยากมานำพี่น้อง ให้อยู่เถียงก็บ่อยู่ ให้อยู่นำพ่อใหญ่ ว่าสิไปปลูก อันอ้อย ปลูกมัน หัวมันแก้วหั้นเนาะ กับหมากพริก เพิ่นก็อยากไปนำ ฝนก็ตก ให้อยู่เถียงก็บ่อยู่ กั้งดีๆเด้อ กั้งดีๆเด้อ เปียกแล้วให้เมือเถียงโลดเด้อ ฝนตก ฝนตก ฝนตกนี่กะหลายมื้อแล้วเรียนติด จักมื้อแล้วเนาะ ตกอยู่คู่มื้อคู่มื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตกตั้งแต่ตี 4 พี่น้อง ตกตั้งแต่ 4 โมงเช้า ว่าสิลุกไปหาเห็ดก็ฝนตกก็เลยเซา ถ้ากล้องมัวก็ขออภัยเนาะ เพราะว่าฝนตก <laughs> เฮาสิไปสวน สวนตัวนั้น แม่ใหญ่ เฒ่าแม่เพิ่นมีหลายสวนพี่น้อง ความเพิ่นดู สวนปลูกนั่นปลูกนี่ ฟ้าก็ฮ้อง ฝนตกฟ้าฮ้อง แต่ว่าตอนถ่ายนี่ แม่น้องลิงปิดอันสัญญาณไว้เนาะ ปิดสัญญาณเน็ตไว้ ลิงลิงเพิ่นย่างก่อนเลย ลิงลิง คือบ่สบายดีป้าลุงเลยลูก คือบ่สบายดีป้าลุงแน่ ย่างปาแหละ อ้าว ถ่าแน่ ถ่าอีแม่แน่ มาเด้อ แม่สิไปคันนี้เด้อ คลิปนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนคือเก่า ปลูกผักปลูกหญ้า ดอกกระเจียวงามๆ พี่น้อง มีอยู่สี่ต้น เดี๋ยวขาเมือสิก่นเมือปลูก ก่นเมือปลูกไว้กับหมู่มันเนาะ อย่าเด็ด เอาไว้ปลูกลูก ลิงลิง สบายดีป้าลุงนะ ดอกกระเจียวไว้ปลูก
ดอกแก้วปลูก
สบายดีป้าลุง
สบาย
ลิงลิงคนน่าฮักมาแล้ว สิโนโน ให้เว้าผัดโนโน ใส่ออกดูจ้องนะ ลิงลิงคนน่าฮักมาแล้วจ้า อ้าว อายบ่หรือแนวใด เอาดีๆ สิเปียกนะ ลูกสิเปียก มันสิบ่สำบาย แฮ่งกะช่วงโควิดอยู่ เดี๋ยวเขาสิว่าติดโควิด เอาขึ้นร่ม เอาร่มนะขึ้น ปะ ไปสวนปะ สวนนำแม่ใหญ่ปะ นี่พี่น้อง ฮอดแล้ว สิบ่ให้แม่น้องลิงว่าหลายสวนจั่งใดพี่น้อง นี่กะสวนหนึ่ง มานี่กะสวนหนึ่งพี่น้อง <laughs> มานี่กะสวนหนึ่ง อยู่นี่กะสวนกล้วยกับหมากพริกเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมาปลูกหมากพริก ปลูกอ้อย ปลูกมัน บ่ให้ว่าหลายสวน สิว่าจั่งใด ความเพิ่นดู กำลังก่น กำลังก่นหม่องปลูกหมากพริก กับอ้อย กับมันนะพี่น้อง สองกระสอบ สองกระสอบ เทไปแล้วกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวสิมาเทอีก อ้อยก็มีสองแบบพี่น้อง จักเขาเอิ้นอ้อยอิหยังเนาะ อันนี้เอิ้นอ้อยอิหยังพี่น้อง และอันนี้คือสีขาว คือมีสองสี มันคืออ้อยอิหยัง แม่น้องลิงก็บ่ฮู้ชื่อ ไผฮู้ก็เม้นบอกหน่อยเด้อพี่น้อง
อ้อยเขาไปตัดนั่น
กับมัน มันแก้วเฮานี่แหละเนาะ มันแหล่ มันหยังนะ แต่ว่าอ้อยนี่แม่น้องลิงบ่ฮู้ชื่อ ฮู้แต่ว่าอ้อยก็คืออ้อย <laughs> ฮู้แต่ว่าอ้อยหวาน <laughs> ปะ เริ่มปลูก น้อง ปลูกแล้วแล้ว ปลูกแล้วแล้ว เฮาก็ไปล้างมือมาถ่าย สิถ่ายตอนนั้นก็บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะ เฒ่าแม่เพิ่นเป็นคนก่นไว้ให้ อันนี้คืออ้อยหวาน เฒ่าแม่เป็นคนก่นให้ แม่น้องลิงกับน้องลิงก็ปลูก อันนี้เฒ่าแม่ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลูกบ่ได้ไปทางใดพาปลูกอ้อยปลูกมัน
ลิงลิง ไปไสก็บ่ได้ ออกจากบ้านก็บ่ได้ สบายดีป้าลุงเด้อลูก
สบายดีลุง
พูนมือหั่นนะ อันนี้หมากพริกแม่น้องลิงปลูก ออกมาสิ ข่อยปลูกข่อยไปเหยียบบ่ อันนี้เป็นมัน มันหัวมันแก้วหั่นเนาะ แม่น้องลิงปลูกครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง ปลูกมันแก้ว เพราะว่าเคยไปอยู่ เคยไปอันคลองอยู่เนาะ ไปปลูกอยู่คลองกะบ่ค่อยได้ปลูกนำเขาเจ้า เอาไปปะไว้แล้วก็ขึ้นมา อันนี้ก็คืออ้อย จักอ้อยอีหยังน้องๆพี่น้องบ่ฮู้ชื่อ จักสิบอกว่าอ้อยอีหยัง
เขาไปตัดอ้อยประคองเขามา
ไปตัดอ้อย เขาเจ้าไปตัดอ้อยแล้วเขาเอาแนวมา ไปตัดอ้อยอยู่ฝั่งไทยเนาะ
แล้วมาปลูก
แม่น
ปลูก
ลิงลิงจะปลูกหยัง
อ้อย บอกได้ไหม อ้อย
ปลูกอ้อยหวะ ให้ป้าลุงกินน้ำเด้อ
โดย
ให้ป้าลุงกินน้ำเด้อ
โดยสิเลย
ปลูกบ่ทันหมดซ้ำพี่น้อง เบี้ยหมักพริก ปลูกยามนี้ก็พู้นแหละ เดือน 1 เดือน 2พู้นแหละเนาะ สิได้กิน ส่วนมันเดี๋ยวอันเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวสิแม่น้องลิงสิมาขวดให้เบิ่ง ลิงลิงได้มาปลูกนี่นะ บ่อนจะปลูกบ่ลูก <laughs> ลิงลิงเพิ่นมาปลูกพี่น้อง ลิงลิงมาปลูกพริกนี่มานี่ มานี่ เสียบลง มา มานะแม่ ปลูกให้ป้าลุงเบิ่งนี่ ปลูกงามๆ อย่าที่เลยติ เฮ็ดอะไร โอ้ หยัดลงเลยวะ เจ้าคือบ่ขวดดินก้อนนี่ ขวดดินนี่ เอาปุ๊ก นั่นมีแต่หมด ปุ๊ก
หัก
เอา
หักปกติ
โดย
ถิ่ม
ถิ่มไปปุ๊ก ไปปุ๊ก
ไปถิ่ม
บ่ถิ่มดอก จังนั้นมันกระโป่ง
หมดคัน
หมดคัน ให้อยู่เถียงเลยบ่อยู่นั่นแหละ อยู่นำพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นมานำข่อย
มาม่า
บ่ได้ไปทางใด ไปทางใดบ่ได้ บ่ได้พี่น้อง ก็ออกนามาปลูก
เปิดอย่างมี
หมากพริกหมากพายกินเนาะ ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กิน ปลูกก็พอปลูกอยู่ดอกพี่น้อง เฒ่าแม่ไปเฮ็ดสวนไว้เรียบร้อยแล้ว หลายสวน
สี่สวนห้าสวนปลูกกิน
จะแม่นหลายสวนเพิ่นน่ะ บ่ทันได้เป็นหัวน่ะก็มีมาเจาะมาแจะ
ปลูกไปกินแล้ว
จังบ่ได้ซื้อเนาะแม่
ไปทางใดมันก็บ่ได้
จังบ่ได้ซื้อเขาเจ้า
จังบ่ได้ซื้อ
แล้วแหละพี่น้อง ปลูกแล้วแหละสิได้เมือแล้วบัดนี้ ฟ้าก็ฮ้องอยู่หึมๆ เป็นตาย้าน ทางนี้ก็มีแต่อ้อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลูกหว่าง ปลูกหว่างอันมีหมากพริก ปลูกหว่างตกกล้านี่พี่น้อง ออกหมากแล้วได้กินอีกแล้ว มีหลายฤดูเนาะ <laughs> ปลูกไปแล้วมันจั่งบ่ขาดตอนเนาะพี่น้อง อันนี้มะเขือ มะเขืองามๆ มะเขือ นี่เด้พี่น้อง เพิ่นปลูกวางเดือน 7นี่ เป็นหมากแล้ว เป็นดอกแล้วตัวนี้กะ ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ใส่หยัง
เกี่ยวข้าวก็
บ่มีสารเคมีเลย
ได้กินปลูกเดือนอันนี้
เกี่ยวข้าวก็ได้กินเนาะ
อันนี้
หมากใหญ่ๆพี่น้อง
ปลูกเดือนนี้ก็เดือนหนึ่งเดือนสองก็ได้กิน
อันนี้หมากใหญ่ๆ ปลูกบ่ได้ใส่หยังเลยเนาะแม่ ปลูกธรรมชาติบ่มีสารเคมี
บ่ได้ใส่หยังแล้วปลูกในโพน
ปลูกใส่ดินงาม ดินโพนเนาะ ดินอันปวกอยู่หั้นนะ ไปเด้อลิงลิง มีหมากพริก หมากเขือ มะเขืองามๆ ปลูกให้ลูกให้หลานเพิ่นกินเพิ่นว่า อันนี้คือต้นดอกกระเจียวบ่
ต้องดอกกระเจียวนี่แก
เฮาเห็นในคันนาเดี๋ยวก่นมาปลูก
ดอกกระเจียวน่ะปลูกตามสวนไปกิน
แม่น
มันจังบ่ได้ไปหาไก่หาไก่ก็มันอึดแล้ว
นี่ก็สวนกล้วย โดย เฒ่าแม่บ่ยอมจ้า ไปก้นมาปลูกอีกแล้วพี่น้อง ดอกกระเจียว ปลูกลูกมาปลูกคุ้มนี่
ปลูกดอกกระเจียว
ปลูกไว้กิน ปลูกหลายๆแห่งดีเนาะ
ปลูกไว้กิน ปลูกไว้อยู่คู่สวน
โดย มีหลายสวน
สวนต้นมะฮุ่งน่ะก็มีดอกกระเจียว
ดีแหละจะได้เก็บหลายๆหม่อง
กันอันเห็นหมองใดเอามาปลูกหมองนั่น
โดย
พอเดือน 5เดือน 6เลยได้กิน
ใครก็ไปซื้อเขานะแม่แม้แต่ซื้อก็ยังบ่มีในตลาดปากซ่องน่ะก็บ่ค่อยอยากมีดอกพี่น้องดอกกระเจียวกะ
ใครก็ชื่อเขาอยู่ ดอกกระเจียวก็มันนักแล้วแท้โคกนะมีแต่ที่ข้างหน้าเหรอเอามาปลูกไว้
โดย งามตัวปลูกใส่อันดินโพน ปลูกแล้วแล้วก็ปลูกปาดตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง
ตานแหละ
ไปฮักอีหยังลูก
ดื้อเลย
ลิงลิง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาปลูก อัน อ้อยหวานเนาะ หน้าก็สีส้มๆเนี่ยพี่น้อง โซม บ่ได้ไปทางใดโซม
จมแล้วเหงาเลย ไป
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีลิง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าลุง ลิงลิงคนน่าฮักไปก่อนเด้อ No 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 ว่าซั่นนะ
สบายดีเนาะอยู่ดีไม่แห้